ฮอนด้าจัดหนักเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ใหม่ 5 รุ่นรวดในงาน Big Motor Sale 2025 ที่ไบเทคบางนา จะมีรุ่นอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลย เริ่มจาก Honda Rebel 1000 Cruiser Bobber ดีไซน์ใหม่
1
มาพร้อมกับจอ TFT 5 นิ้ว บวกกับเกียร์ DCT เปิดตัว 2 รุ่นย่อยคือ DCT Special Edition Type ได้แก่สีส้มดำและสีดำ ราคาเริ่มต้น 439,000 บาท และรุ่น DCT Touring Type ได้แก่สีเทา ราคาเริ่มต้น 489,000 บาทด้วย
ต่อ
Honda NT 1001 Sport Touring 1084 cc จอทัชสกรีน 6.5 นิ้ว รองรับสมาร์ทโฟนดีไซน์ใหม่พร้อม fairing และบังลมปรับระดับได้ ราคาเริ่มต้น 525,000 บาท สายซิ่งห้ามพลาด Honda CB 750 Sport Naked เครื่อง
โฮเนต
750 cc ไฟหน้า LED ใหม่พร้อมโหมดขับขี่ 4 แบบ บวกกับ HSTC กันลื่นไถลราคาเริ่มต้น 319,000 บาท custom limited ต้องจัด
สาย
Honda CT 125 CHUMS Limited Edition เพียง 300 คันทั่วประเทศ สีแดงขาวพร้อมลาย CHUM และอุปกรณ์แคมป์พรีเมียมราคา 98,900 บาท และสุดท้าย Honda DaxRoyalLimitedEdition โทนสีหรูเบาะวินเทจบังโคลนโครเมียม บวกหมวกกันน็อก Royal Helmet ราคา 94,900 บาท ใครที่รอคอยมอเตอร์ไซค์ในปี 2025 ห้ามพลาดบูธ Honda Hall 101-104 ไบเทคบางนา วันที่ 22-31 สิงหานี้ พร้อมโปรแรงของแถมเพียบมีเฉพาะในงานนี้เท่านั้น